น้ำทับทิมเป็นน้ำผลไม้ที่เต็มไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี ธาตุเหล็ก กรดโฟลิก แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่ร่างกายต้องการค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงอย่าพลาดน้ำทับทิมเด็ดขาดค่ะ เพราะน้ำทับทิมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณ จะช่วยทำให้ผิวสวยจากภายใน เพราะน้ำทับทิมมีสารที่สามารถป้องกันผิว ไม่ให้โดนรังสีอัลตราไวโอเลตทำร้ายได้ และยังช่วยเสริมสุขภาพโครงสร้างเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังชั้นนอกได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้น้ำทับทิมยังมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยลดความเข้มข้นของเลือดจากภาวะไขมันสูง ช่วยให้เลือดสูบฉีดไปยังหัวใจได้ดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือดจากไขมันในเลือดสูง ลดความดันเลือด หยุดการสะสมของไขมัน สลายไขมันที่สะสมในหลอดเลือด และยังเชื่อกันว่าน้ำทับทิมช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้อง ช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับคนใกล้วัยทอง ช่วยบำบัดโรคเบาหวาน และป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ